เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้มาชมกิจกรรมของย่านกแล้วก็ความน่ารักของหลานๆนะคะ FC ของผู้สูงวัยสวก็มีความสุขนะคะ การที่ได้อยู่กับลูกๆหลานๆเป็นปกติเนาะเป็นเหมือนกันไหมคะ เป็นเหมือนย่านกไหม
เริ่มอาย
หรือว่าย่านกหนักกว่าทุกคน ชมกิจกรรมของย่านกนะคะ วันนี้ก็ไปหลายที่ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ช่วยกันดูให้จบด้วยนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาด้วย อยากให้ย่านกไปถ่ายทำอะไร ติชมกันมาได้นะคะ สิ่งไหนที่
เหมือนมังกรไหมเห็นมังกร
ไม่ถูกใจย่านกต้องขออภัยด้วยนะคะ ชมกันเลยค่ะ FC ค่ะ
เหมือนตัวเองไหม
เดี๋ยวนี้หอมย่าสองครั้งแล้วเนี่ย
ได้เลย
เจ้าหมูลืมจะมาตัดเราไม่อยู่ เขาจะมาตัดผมแต่เราไม่อยู่ก็เดี๋ยวค่อยเล่นกันพรุ่งนี้
อ๋อ อ๋อ
พูดมองหน้าย่า
พูดเก่งพูดเก่ง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์จริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะไม่ได้รำทั้งวัน
จริงจ้ะ อยากจริงจ้ะ
เมื่อวานก็ไม่ได้รำอาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะ
จริงจ้ะ จริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะมองหน้ามองหน้าอาจารย์จริงจ้ะ
โอ้โอ้ ย เอาจริงหน่อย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 จริงหน่อย
อันนี้ผมมือให้ เพราะคือ จะผมมือจะจริงจะจริงจะ
จริงหน่อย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 จริง
อ่ะผมมือให้ลูกน้อย
หน่อย จริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อย
ปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ ปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ
หน่อยจริงหน่อยจริง ดูคนนู้น
ทิ้งปะทิ้ง ผมมือให้พี่
ตบมือตบมือเอาจริงหน่อยหน่อยหน่อยไม่นั่ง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 จะยืน
อาจะจริงจะจริงจะ
โอ้ยเอาก็จะเข้าใจละ อาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะ
จริงจะจริงจะอาจะ
อาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะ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  จริงจ้ะ
ผมมือให้ผมมือให้จังหวะ
กองเชียร์อาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะ
จริงจะจริงจะอาจะ
อาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะ อยากคิดถึงทั้งวันเลย
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคโอเค ไม่นั่งไม่นั่ง อาจารย์จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะไม่ยอมนั่งจริงจ้ะ อาจารย์จริงจ้ะ
ให้เล่นอยากให้เล่น
ไม่อยากนั่งหนูไม่อยากนั่ง โอ้ย อาจารย์
คุยกันละ
ไหนคุยกันดิ
ทีนี้คุยกันละ
เหนื่อย
อ่า อ่า
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยไหม อาจู อาจู ถอนหายใจเหนื่อย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ จะคุยมั่งเหรอ อ่ะไปไหนไปไหน คุยกับปู่
เดี๋ยวเราพูดอะไรนิดนึงหน่อย
ค่ะวันนี้เรา ได้รับความเมตตา จากผู้ใหญ่ใจดี มาซื้อที่ดินของมังกรมิเกลแลนด์1แปลงค่ะ216ตารางวาต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ โอนกันไปที่เรียบร้อย <laughs> โอนเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากมากนะคะที่เมตตาหลานน้อย <laughs> ให้มีค่าขนม ค่าขนมค่านมขอบคุณมากค่ะเช่นกัน
ยานกมาทำอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ FC ช่องย่านกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะ ย่านกจะมาทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน วันนี้เรามีลูกค้า VIP ผู้ใหญ่ใจดีมาเที่ยวพิษณุโลก ย่านกก็เลยพามาถึงพิษณุโลกก็ต้องมาห้อยขาค่ะ อู่แม่น้ำน่านอันนี้แม่น้ำน่านหน้าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชฝั่งนู้นที่เราเห็นนั่นเป็นศาลากลางจังหวัดนะคะ อันนู้นก็เป็นศาลองค์สมเด็จพระนเรศวรอันนู้นเป็นศาลจังหวัดพิษณุโลกค่ะด้านนู้น
สะพานไปพระราชวังจันทร์
ใช่ค่ะพระราชวังจันทร์
กินก๋วยเตี๋ยวก็ ขับรถข้ามไปเที่ยวได้เลย
ข้ามไปเที่ยวได้เลยค่ะปู่ ก็ไปนมัสการหลวงพ่อพุทธชินราชเสร็จไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเที่ยวพระราชวังจันทร์นะคะไปกับ
ไปดูเมืองโบราณ เสร็จจากไหว้หลวงพ่อมาแล้ว
ใช่ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวไปไหว้พระราชวังจันทร์
โห ของย่านกเอาเส้นเล็กต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดานี่มันเผ็ด
เดี๋ยวห้อยขาค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยอร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูข้างหน้า
คนละสองชามหนึ่งจาน
คนละสองละสองคิดดูก็แล้วกันอร่อยหรือเปล่า พี่แดงยกมืออร่อยหรือเปล่าข้างหน้าคนละสองสอง อย่าลืมนะคะมาพิษณุโลกถ้ามาไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านมาไม่ถึงพิษณุโลกค่ะ อร่อยไม่ต้องปรุงชนิดเลยนะคะอร่อยถูกใจมากค่ะ
ไหน ไหนขาอยู่ไหนขา
ขาอยู่ข้างล่างค่ะ
<laughs> ของแท้ต้องอย่างนี้
ของแท้ต้องเห็นค่ะ อร่อยมากค่ะนู่นเลยค่ะเนี่ยผู้ที่สร้างความอร่อยให้เรา
<laughs>
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ย่านกมันทำอะไรวันนี้
ยานกจะมา เลือกช้างทรง
ช้างพายจุมพลนะ
สองเชือก ค่ะ
ช้างพายจุมพล
ใช่ค่ะ เอาไปถวายไว้ตั้งตรงประตูทางเข้าวัดวังหินนะคะหัวเสาซุ้มทางเข้าซ้ายขวา ก็จะใช้ช้าง เลยค่ะ ช้างเงินช้างทอง นี่ช้างเผือก นี่เงินนี่ทอง สองเชือก จริงๆก็อยากได้ไซส์ใหญ่แต่เสาเขาเล็กก็เลยต้องใช้อันนี้เนาะ ใช้คู่นี้ นี่แหละ สองเชือกเลย สั่งเลย นี่ค่ะเมย์ สวัสดีค่ะนู่นเห็นช่อง Mayday Story มาแล้วค่ะ ย่านกจะมา บูชาช้างทรงสองเชือกเอาไปตั้งที่หัวเสาซุ้มประตูทางเข้าวัดวังหินนะคะ ค่ะก็ พอซุ้มประตูเขาเพิ่งทำใหม่ก็เลยแจ้งท่านเจ้าคุณไว้ ย่านกก็เลือกไว้สองเชือกเนี่ยค่ะ ช้างเงินช้างทอง <laughs> จริงๆอยากได้ชุดใหญ่แต่ว่าหัวเสาเขาเล็กไปนิดนึง ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้ช้างทรง ถวายวัดค่ะ ใช้ปัจจัยไปสร้างหนังสือ ธรรมะที่ไหนนะคะอาจารย์
วัดกัลยาณมิตร
ที่กรุงเทพนะคะ
อนุโมทนาบุญ
สาธุ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ฝากบุญไปด้วย ได้เท่าไหร่คะ1,000เพราะว่าเราเอาไปปลูกเอง
ให้800
สาธุเอาต้นมีลูกเนี่ยค่ะ ต้น
โอ้โห ต้นมาเริ่มเลย
ค่ะ
ใหญ่เลยเป็นร่ม
เมื่อกี้พี่เขาบอก1,000แล้วขอต่ออยู่
เขาให้800ครับ
800นะ
ครับ
เอาต้นนี้ค่ะ
ได้ครับ
ยกไปรอเลยค่ะเดี๋ยวเอารถมารับ
ได้ครับเอาออกไปให้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้อาจารย์ไปปลูกให้เป็นมงคลในแปลงที่ FC มีลูกแล้วด้วยค่ะ เอาแล้ว ต้องเอารถหกล้อมาถ้าจะเอาต้นใหญ่ๆเยอะๆ <laughs> นี่ค่ะทุเรียนอันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรคะเนี่ย หมอนทอง หลงรักไทยมีมายังคะต้นน่ะ เหรอฮะ ต้นไหนคะ อ๋อยังไซส์เล็กอยู่หลงรักไทย เม นี่ไง เม นี่ไง นี่ไงย่านกจัดไป นี่เลยค่ะ ลูกเต็มเลยค่ะ
เด็ดลูกกินได้เลยหรือเปล่า
<laughs> โชคอนันต์ สวยงามเลยค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกมาต้นเดียวนี่หว่า
นี่
โชคอนันต์
โอ้ นี่ฮะ
มอบมะม่วงให้อาจารย์เลยค่ะหนึ่งต้นค่ะวันนี้เอาไปปลูกที่แปลงที่เลยนะคะโชคอนันต์ ปลูกแล้วก็จะได้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองเยอะๆค่ะ
พันเดียวเองเหรอคะ ทำไมเขียนพัน
โชคอนันต์ด้วยอนันต์ไม่สิ้นสุด
800
800เลข infinity ด้วย
พี่เน่งตอนนั้นเราเคยซื้อต้นใหญ่เท่าไหร่
3,500
3,500ที่เนี่ยขาย1,000แถมลดให้เหลือ800
ที่นานครับคุณแม่ 3,500
ที่นาที่เคยซื้อ
ที่ผมซื้อ 3,500
ที่นี่ขาย1,000
ค่ะไปปลูกที่ ปากโคกค่ะ ได้ค่ะ ได้
มันไม่มีตัวไม้ค้ำ
ต้นใหญ่ไหมคะ
สวย
ไปเก็บ
ถูกใจไหมคะอาจารย์
ใจราคา
เพชรราชา ดูโคนใหญ่ๆโคนแข็งๆเอาที่
อ๋อนี่มันยังต่อ
ค่ะ
พอมาที่ร้านก็เอาไปปลูกเองก็ได้
ค่ะ เพราะเราซื้อกันประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ซื้อต้นทุเรียนไปหลายหมื่น ใช่ค่ะ มีลูกด้วยค่ะ
ก็เป็นจังหวะครับลูกค้า
ค่ะ
บางทีมามันก็อาจจะ
ก็หมด
ต้น
<laughs>
มันก็ไม่แน่ไปหรอกครับก็ต้นไม้นั้นก็พอปลูก
ค่ะ ค่ะ FC <laughs> ทุเรียนหมอนทอง อันนี้หลงรักไทยค่ะ หลงรักไทยกิโลละ200 บาทค่ะ หมู่นี้กินทุเรียนหลงรักไทยกันอุ่มชุ่มคอ <laughs> ตี แมวมงคลค่ะ ตรงนี้มันจะมี ตลาดต้นไม้อินโดจีนนะคะ มีเป็นร้อยร้อยเจ้าอะค่ะ FC เยอะมาก อันนี้จะเป็นโกศลสวยงาม
อื่นก็ได้วันนี้มี
ค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ที่น่ารักของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตามแล้วก็ชมจบคลิปแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ
ใส่เสื้อน่ากินอย่างนี้
ต้นใหญ่มาก
แล้วก็ให้พรอันเป็นมงคล
มีลูกแล้วลูก
กับย่านกกับ
มีแล้ว
10 ลูกโชคอนันต์
คมแล้วก็หลานๆด้วยนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูง
มีลูกสองแล้ว มังกรมิเกล
ขอพรอันเป็นมงคลพรอันประเสริฐนะคะ
บรรทุก
กลับไปหา FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
โชคอนันต์แล้วบรรทุกช้างด้วยนะ มีช้างใหญ่
อ๋อ
คอมเมนต์เข้ามาเป็นสิ่งที่ดีๆ
สอง
ก็ขอสิ่งที่ดีๆ นั้นย้อนกลับไปให้มีความสุขสุขภาพร่างกาย
พันธุ์อะไรอะนพม่วง
โชคอนันต์
ที่แข็งแรง
โชคอนันต์
ทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปปลูกกันเลย
พลังเงียบด้วยย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ทำพิธีปลูกให้เป็นสิริมงคล
ที่เมตตา
วันดีวันมงคลวัน
กด ให้กำลังใจนะคะ กดชมนะคะทำให้ย่านกมีพลังที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้
เพชรราชาค่ะ เพชรราชาเป็นขนุนผสมสองสายพันธุ์นะคะ
ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเราพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
มีเพชรจำปงด้วยผสมอยู่
กราบสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
นะคะตัวเนี้ย ก็คือเพชรราชา